สวัสดีค่ะชาวครอบครัวฟันดีวันนี้หมอพามาดูรอยยิ้มอีกรอยยิ้มหนึ่งที่หมอภูมิใจนะ เคสนี้มีปัญหาที่ฟันซ้อนตรงจุดนี้ ซึ่งทำให้เวลาคนไข้ยิ้มเนี่ยดูไม่ค่อยมั่นใจ ยิ้มแล้วมันมีฟันซ้อนๆเป็นกระต่ายแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เนี่ยคนไข้จัดมาแค่ครึ่งทาง หมอจะแก้ตรงจุดนี้ที่ซ้อน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้หล่อไปถึงไหนแล้ว ปิ๊งปิ๊งโอปป้าของหมอ
สวัสดีครับ
ค่ะจัดฟันแบบใสเป็นยังไงบ้างเจ็บไหม
โอ้ไม่เจ็บเลยครับดีมากเลยครับ
อืม
นี่จัดมาได้แค่ครึ่งทางก็ยังรู้สึก happy แล้วครับดูดีกว่าเดิมเยอะเลย
อืม คนนั้นไม่ใช่ตัวจริงนะ ตัวจริงคนนี้
อันอันนั้นพี่ชายครับนี่น้องชาย
อ้าว เดี๋ยววันนี้เราลากันไปก่อนด้วยรอยยิ้มโอปป้านะคะ เดี๋ยวหมอจะพามาตามดูตอนเสร็จนะ
ครับบ๊ายบาย